ดงเย็น นะ
ดงเย็นละยัง หนอง
หลวงบัว
เออ
นูนกวาว
โน่นขวาว
นูนขวาว พ่อพ่อบ่บ่ ข้อ
บ้านข้อ
บ้านพ่อบ้าน
เออ
ข้อ
เออยังอีก
อาจยา
บ้านอาดญา
หน้าแสง
หน้าแซงเอา สะ
สะแก้ว
สะเอิง
ตะเอิง
เออ
ตะเอิง
เออ บ้านสะเอิงหรือบ้านยัง อ่าต่อไปต่อไป สะเอิงหรือยัง หนองคู่ป่ะ
เออมึงว่า ดิโอ้ หนองคู่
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 เออบ้านหนองคู่แล้วบ้านยังอีก
หนองกา
เออบ้านหนองก้าบ้านยังอีก
หนองโอ้ เอือดเอือด
บ้านเอือด
เอือด
เออบ้านเอือดแล้วบ้านยัง
เอือด
โพ้น
คนง่อย
โพ้นง่อยเออแล้วโพ้นยังอีก โพ้นคก
ปูนคุก
เออ
โคน